สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับผม สวัสดีสมาชิกทุกระดับนะครับ สวัสดีกับทางช่องเราคือช่องศรัทธาปาฏิหาริย์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อาจจะมาดึกหน่อยนะครับ เพราะเนื่องจากรถติดครับพี่น้องนะครับ รถติดติดหนักมากนะครับผม ก็โอเคนะครับผม ทุกท่านกำลังรับชมรับฟังเนี่ยอยู่กับทางช่องนี้ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับคำเตือนก็คือนะครับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับไม่มี LINE แอดนะครับ ไม่มีการส่งตัวเลขมงคลให้ในทาง LINE นะครับไม่มีการปักลิงก์ไม่มีการวางลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือเพื่อนำไปเป็นตัวเลขนำโชค นะครับเพราะว่าตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับไม่ใช่เลขสูตรไม่มีสูตรให้นะครับไม่มีสูตรแจกไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆให้ทั้งสิ้น นะครับ <coughs> และที่สำคัญนะครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายของเวียดนามหรือที่เรียกว่าฮานอยนั่นเอง นะครับประจำวันที่ 16 นะครับตรงกับวันสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกนั่นเอง นะครับ ก่อนที่จะไปที่ 16 มาดู 15 ก่อน หนักมากครับเต็มเต็มเปี้ยงเปี้ยงบึ้มบึ้มตัวเดียวเลยนะครับ จะบึ้มแบบไหนยังไงนะครับมาดูกันนะครับผู้ที่เป็นสมาชิกนะครับตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปในโพสต์ชุมชนวันนี้ผมโพสต์อะไรครับ3ตัวเดียวเนาะนะครับ3มากี่รอบ1รอบ2รอบ นะครับ3มา2ตัว ทุกคนดู36ไหมครับ เสียดาย62เหมือนกันทุกคนดูนี่ส่วนตัวผมชอบ36เรียบร้อยไหมครับ36ครับเม็ดเดียวครับ แต่ครับ เรียบร้อยครับยินดีด้วย นะครับผมสำหรับเลขทูปครับ เลขทูป8ไม่มี8เลยครับวันนี้ครับ36 39ไม่มี แต่ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับได้ฟังไหมผมถามจริงครับ หามไหมครับเพราะเลขทูป848ถ้าใครได้ฟังคลิปครับ ผมเป็นคนบอกเองชัดเจนครับหามครับผมบอกอย่างนี้นะครับหาม เรียบร้อยครับเลขทูปมาหามครับ พรุ่งนี้เช้านะครับสำหรับเลขทูปของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะนะครับรอดูพรุ่งนี้นะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่า ในนี้มายังไงบ้างรอบ5โมง16290 9รอบแรกก็เต็มๆนะครับ 99% ครับจุด9ด้วยครับเลข2ครับมาแล้วครับ 9062นี่ครับ62นี่ครับ6 โมงครับ41410ไม่มีเลข1ประกบเลยนะครับ สุดท้ายครับ1 ทุ่มครับ2 6 3 9 3ในนี้ผมไม่ได้ประกบเลข3บายเลยนะครับ มา2คู่นะครับแต่ที่แน่สมาชิก สุดยอดนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น ของขวัญปีใหม่แล้วกันนะครับนี่นะ63เต็มๆเลยจ้ะ มาดูกันนะครับของวันที่16นะครับ ที่16มาดูกันนะครับวันที่16จะมีอะไร ตัวไหนจะเด่นนะครับ 407เนี่ยไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะมากี่รอบแค่นั้นนะครับแต่มีให้เห็นผมคิดว่ามีให้เห็นนะครับมีให้เห็น โดยเฉพาะเลข7จะประกบพวกนี้ไม่ได้ประกบไกลเลยครับ04 02 07 42 47 43 71 72 73 30 32 38เลข3จะประกบยากจริงเลยนะครับก็คือหมายความว่า คู่ที่จะมาตัวเลขที่จะมาคู่กับเลข3เนี่ยนะครับ มันยากนะครับ มองไม่ค่อยออก ก็จะต่างจากเลขคำนวณนะครับ ก็คือถ้าเลขคำนวณเราบวกอะไรกันอะไรยังไงคำนวณกันออกมายังไงแล้วก็เขียนลงไปแบบนั้นเลยนะครับมันไม่ได้ไป เหมือนกันนะครับ กันนะ ตัว 99% นะครับหลายคนรอนะครับ ตัวไหนดีครับทุกท่าน 99% ครับ 2 ครับผม นี่ เหมือนเดิมครับ 99.9 นี่นะครับ ส่วนสมาชิกแต่อันดับต้นครับรอได้เลยครับ รอลุ้นว่า ผมจะนะครับชอบตัวไหนตัวเดียวอีกเหมือนกับผมชอบวันที่15เนี่ยผมชอบ63ตัวเดียวที่ผมพิมพ์ให้ดูเบื้องต้นนะครับก็มานะครับยังไงก็ให้โชคดีนะครับต้อนรับ ปีใหม่ไทยนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับเฮงๆปังๆนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ